ขอบคุณค่ะนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ลงพื้นที่ที่อยุธยา หลังจากคิดค้นน้ำยาสูตรพิเศษในการช่วยซ่อมแซมเครื่องจักรโรงงานที่ถูกน้ำท่วมได้เป็นผลสำเร็จนะคะ หวังที่จะช่วยผู้ประกอบการลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซม ไม่ต้องลงทุนซื้อเครื่องใหม่ติดตามจากรายงานค่ะ
คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกำลังช่วยกันตรวจสอบแผงวงจรเครื่องจักรกลและมอเตอร์ไฟฟ้าของโรงงานแห่งหนึ่งในตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่เป็นโรงงานแห่งแรกที่นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ลงพื้นที่ฟื้นฟูโรงงานหลังน้ำลดภายหลังคิดค้นสารละลายทำความสะอาดเครื่องจักรกลที่มีประสิทธิภาพได้สำเร็จจุดประสงค์ต้องการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่โรงงานประสบปัญหาน้ำท่วมหนักส่งผลให้แผงวงจรเครื่องจักรกลมอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้ผลิตสินค้าในโรงงานแห่งนี้กว่า สามสิบ เครื่องเสียหายทั้งหมดไม่สามารถผลิตสินค้าส่งให้ลูกค้าได้ต้องขาดทุนต่อเนื่องเป็นเดือนที่สี่ซึ่งหากซื้อวงจรเครื่องจักรกลใหม่ต้องลงทุนสูงกว่า สองล้านบาท ขั้นตอนในการดำเนินการซ่อมแซมไม่ยุ่งยากนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์จะตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้นของวงจรเครื่องจักรกลมอเตอร์ไฟฟ้าซึ่งส่วนใหญ่จะมีตะไคร่จำนวนมากมีสนิมเกาะแน่นโดยใช้น้ำยาสูตรพิเศษ เอส เอ็ม หนึ่ง ทำความสะอาดเครื่องจักรและใช้แปรงช่วยขัดแผงวงจรต่างๆก่อนนำไปล้างน้ำสะอาดจากนั้นแช่ด้วยน้ำยาสูตรพิเศษ เอส เอ็ม สอง ซึ่งมีฤทธิ์เป็นด่างนาน สิบถึงสิบห้า นาทีใช้ล้างคราบน้ำมันที่เกาะเครื่องจักรกลโดยใช้แปรงช่วยขัดคราบต่างๆออกแล้วนำไปล้างน้ำสะอาดอีกรอบก่อนนำแผงวงจรเครื่องจักรกลไปแช่น้ำยาสูตรพิเศษ เอส เอ็ม สาม ซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรดนาน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเพื่อใช้กัดสนิมที่เกาะแน่นให้หลุดง่ายขึ้นก่อนใช้แปรงขัดสนิมออกให้หมดแล้วนำไปล้างน้ำสะอาดรอบสุดท้ายตากให้แห้งแล้วนำมาประกอบใช้งานได้ดังเดิมลงทุนต่ำไม่ถึง สองแสน บาท
ในน้ำยาตัวนี้นะฮะในแต่ละตัวก็มีคุณสมบัติต่างกันนะครับในตัวแรกอย่างตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ เอส เอ็ม หนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นน้ำยาที่จะช่วยทำความสะอาดขั้นพื้นฐานนะครับในตัวน้ำยา เอส เอ็ม สอง นะฮะก็จะเป็นอาจจะมีฤทธิ์ออกเป็นด่างนิดๆจะช่วยทำความสะอาดเรื่องกำจัดเรื่องไขมันตะกอนแขวนลอยในน้ำตรงนั้นนะครับที่เราล้างนะในตัว เอส เอ็ม สาม นี้ก็จะช่วยในส่วนของคือมีฤทธิ์เป็นกรดนิดๆนะครับก็จะช่วยในส่วนของการกัด คราบสนิมต่างๆที่มันหลุดยากให้มันหลุดออกง่ายขึ้นครับ
ล่าสุดเตรียมนำความรู้สอนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคแต่ละจังหวัดเพื่อช่วยซ่อมแซมเครื่องจักรของโรงงานที่ถูกน้ำท่วมช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมไม่ต้องซื้อใหม่มุ่งหวังให้โรงงานทุกแห่งสามารถเดินหน้าการผลิตได้ฟื้นเศรษฐกิจโดยเร็วที่สุดศูนย์ข่าวภาคกลางสำนักข่าวไทยรายงาน